สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องนิสาจะมาทำอะไรเอ่ย
มารีวิวผักอบกรอบ
ของ
แม่พิมพ์ริพาย
อ่าแม่พิมพ์ริพราย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรา
ของผักกาผักกรอบ
ของใคร อ๋อผักอบกรอบปากกานะคะ แม่พิมพ์ริพายเรากินของจีนไปแล้วด้วยเนาะ
อืม
จีนไปแล้วปากกาไปแล้ว
แล้วก
แม่อีพิมพ์ต่อ
็
แล้วมีต่อ
แล้วก็มีอีกไหม
มีอีกไหม
ยังมีอีกแต่จำไม่ได้ว่ายี่ห้ออะไร
อ๋อยังมีอีกจำไม่ได้
จำไม่ได้อ่ะ
อ่าเอามาตัดเลย อ่าตัดเลยตัดตรงมุมก่อน
เออเออเออ
แล้วก็เดี๋ยวเรา อันนี้มีที่แพ็คเรียบร้อยเนาะ มันมีถั่วหลายอย่างนะ อันนี้ถุงละสามร้อยห้าสิบเนาะ
ห้าร้อยกรัม
อ่า ห้าร้อยกรัม โอเค อร่อยเด็ดกินดีมีประโยชน์นะคะ เขา confirm มาแบบนั้น มา เทมาดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง โอเค ว้าว เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
อืม
โอเค เทนิดหน่อยอ่ะ โอเคได้
ได้ที
กินเท่าไหร่ก็เทเท่านั้น มา ขอดูข้างหลังเขาหน่อยว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้มา น้องนิสารีวิวให้หน่อยว่ามีอะไรบ้างคะ อ๋อ เขามีอันด้วยนะ เห็ดหอมหนึ่งใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง
อืม มี
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ มีบีทรูท
บีทรูท แล้วก็
มีถั่วฝักยาว
โอ้ถั่วฝักยาวมีด้วยเนาะของเขาเนาะ
แล้วก็มี
พุทรา
พุทรา
พุทราจีน
แล้วก็มี
อ๋อ มีเม็ดมะม่วงด้วยของพิมรี่พายทุกทีของ
เม็ดมะม่วงแล้วก็มีเห็ดหอม
เห็ดหอมอันใหญ่ด้วยเนาะ
แล้วก็มันฝรั่ง
มันฝรั่ง ฟักทอง
แล้วก็มีฟักทอง
อ่า
อาจจะ
มีอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่มีแล้วหรอ
มีแล้ว
เดี๋ยวดูสิ ขอส่องหน่อย ขอส่องดูหน่อยว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ มีเท่านี้ โอเค อ่ะ ในสาชิมเลย
เนี่ย
ชิมเลยค่ะ มันฝรั่งก่อน กรอบไหม อ่า เป็นไง รสชาติเข้มข้นไหม ของปากกาแม่ก็กินเป็นถุงๆไปเลย โอ้ตาย
ต้องความแบบว่าแข็งไปนิดนึง
แข็งไปนิดนึง อ่ะ ดูฟักทองสิคะ ฟักทองเขาบางอยู่เนาะ
นุ่มกว่า
อ่า ฟักทองมา เป็นไง ฟักทองเขาอร่อยใช่ไหม อืม
แต่ว่า แต่ฟักทองอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้กรอบแต่มันนุ่ม
กินดูสิ อ๋อ แม่ก่อนนุ่ม
ทุกร้านเลยแต่ว่าตรงเปลือกเปลือกตรงเนี้ยมันจะกรอบกรอบ
อืม โอเค มา
เอาไป
เม็ดมะม่วง
นี่ค่ะชอบมาก
อ่า นิสาชอบมาก อืม เป็นไง อร่อยไหม
ก็เหมือนที่เรากินเพื่อไอแอมมันความกรอบนิดนึง
แต่มีความกรอบ อ่ะ มา เห็ดหอม
อืม เดี๋ยวเคี้ยวก่อน
<laughs> เคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน อ่า มา เป็นอันนี้บีทรูทก่อนเนาะ บีทรูทก่อนไหม
มันเยอะอีก
อ่าโอเค อันใหญ่ อันเล็กแล้วแต่
อาจจะชิมอันเล็กค่ะ
เอาชิมอันเล็ก เป็นไง
บีทรูทหวาน
หวานอร่อยใช่ไหม อืม อ๋อ อ๋อ แต่ของพิมรี่พายเขาไม่มีกล้วย แต่ของผกามีกล้วยเนาะ
อืม
อืม อันนี้น่าจะเป็นผักทั้งหมดเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าบีทรูทเนี่ย หวานแต่ว่าแข็งไว้นิดนึง
หวาน อ่า ฟักเอา เอา เอา เอาถั่วฝักยาวมา อ่า ถั่วฝักยาว
เราไม่เคยกินเลยถั่วฝักยาว
อ่า ไม่เคยกินเลย มาลองกินผักกรอบเนาะ
ไม่เคยกินผักเลย
เออ ไม่เคยกินผักเลย เอากินเลย ผักอบกรอบส่วนใหญ่ก็เด็กๆก็ชอบนะ จะอร่อย เป็นไง อร่อยใช่ไหม
ไม่มีรสชาติ
อืม
จืดจืด
อืม อ่ะ
อืม
อ่ะ อันนี้น่าจะอร่อยพุทรา
อืม
พุทราหวาน
แข็ง
กัดเลย กัดเลย
กัดไม่ออก
ยังไม่ได้กัดเลย กัดให้แรง
กัดไม่แรงละ
จริงเหรอ
ไม่ออกเลย
เฮ้ย จริงอ่ะ
แข็งอ่ะ
เอา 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 เอานั้นมา
เดี๋ยว
มากระเจี๊ยบมา เดี๋ยวกระเจี๊ยบกินเลย อร่อย กระเจี๊ยบเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดละ แม่ชอบมากกระเจี๊ยบ เป็นไง
มันไม่ค่อยจะ ชอบบีทรูทมากที่สุด
เอาแล้วเห็ดหอมลูกอ่ะ ไม่ได้ชิมที
อืม แต่บีทรูทอร่อย
อืม บีทรูทอร่อย
อันนี้น่าจะไม่ได้
อืม มันแข็งมากเลยใช่ไหม เอาพุทรามา ไอ้ ไอ้ อันนี้อะไรนะ
แข็งอ่ะ
อันนี้เห็ดหอม ใช่ไหม แต่ของพิมรี่พายใส่เห็ดหอมเป็นต้นเลยเนาะ ของปากกาจะเป็นแบบแค่ครึ่งเดียว
แค่แบบมันตรงนี้
อ่า
แค่ด้านบนหัวหัวแต่ว่าด้านล่างมันไม่มี
อืม
แต่ที่ชอบที่สุดก็คือ บีทรูทมันฝรั่งแล้วก็มีมันเม็ดมะม่วง
บีทรูท อ๋อ โอเค โอเค ได้ เรียบร้อยเนาะ อ่า กินไปเรื่อยๆ โอเค เป็นไงคะ ของพิมรี่พาย ผกา แล้วก็จีน ชอบอันไหนสุด
ชอบพิมรี่พายกับผักกา
อ๋อ โอเค นะคะ อร่อยเนาะ สามร้อยสิบบาท ก็ได้อยู่นะ ของเขาแน่นๆอยู่ เยอะอยู่ โอเค น้องนิสาไปก่อน กินพลางๆ แล้วก็บอกเพื่อนๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อเรามี รุ่นไหนที่จะ รีวิว
ที่มัน
อ๋อ มีของอะไรอีกนะ
มีของที่มันเป็นแค่ผักอย่างเดียวที่อาม่าอยากได้
อ่า ใช่เราโทรสั่งไปแล้ว
ใช่ไหมคะ
แต่ยังไม่ได้ โอเค บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย